เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ 17 กุมภาพันธ์ 2567 มอบแล้วนะคะ 25.6 ล้านบาทสำหรับมาตรการช่วยเหลือชาวนาผู้ปลูกข้าวปีผลิต 66/67 โดยร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าลงพื้นที่จังหวัดพะเยา พร้อมยกกลไกสหกรณ์ช่วยสร้างความเข้มแข็งให้กับเกษตรกรไทย และก่อนไปรับชมรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้ เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะ ได้ไปเป็นประธานพิธีมอบเงินตามมาตรการช่วยเหลือชาวนา ผู้ปลูกข้าวผ่านสถาบันเกษตรกร ปี 2566/67 ให้แก่สถาบันเกษตรกร 4 แห่ง ซึ่งก็ได้แก่สหกรณ์การเกษตรแม่ใจจำกัด สหกรณ์การเกษตรบ้านร่องซ่านจำกัด สหกรณ์การเกษตรเมืองพะเยาจำกัด สหกรณ์การเกษตรจุนจำกัด และสหกรณ์ที่เข้าร่วมโครงการ 6 รายนะคะ รวม 25,654,350 บาท ตามนโยบายรัฐบาลเพื่อรักษาราคาข้าวเปลือกให้มีเสถียรภาพ โดยเก็บข้าวเปลือกไว้ในยุ้งฉางของเกษตรกร หรือสถาบันเกษตรกรไม่ให้ออกสู่ตลาดพร้อมกันจำนวนมาก และเป็นการให้ความช่วยเหลือด้านการเงินแก่เกษตรกร สถาบันเกษตรกรในระหว่างรอการขายข้าวเปลือก รัฐบาลช่วยค่าเก็บฝากและรักษาคุณภาพข้าวเปลือก 1,500 บาทต่อตันนะคะณสหกรณ์การเกษตรแม่ใจจำกัดอำเภอแม่ใจ จังหวัดพะเยา ซึ่งในปีผลิต 66/67 สหกรณ์การเกษตรแม่ใจจำกัด ได้รวบรวมข้าวเปลือกของสมาชิกสหกรณ์และเกษตรกรทั่วไปในพื้นที่จำนวน 27,733 ตัน มูลค่ากว่า 241.88 ล้านบาท โดยได้นำข้าวเปลือกเข้าร่วมโครงการตามมาตรการช่วยเหลือชาวนา ผู้ปลูกข้าวผ่านสถาบันเกษตรกร โครงการรักษาคุณภาพข้าวเปลือก 15,542,850 บาท โดยเป็นค่าเก็บรักษาของสหกรณ์ตันละ 1,000 บาท เป็นเงิน 10,361,900 บาท สหกรณ์เกษตรและเกษตรกรได้รับตันละ 500 บาท เป็นเงิน 5,180,950 บาท ซึ่งมาตรการดังกล่าวนะคะทำให้สมาชิกสหกรณ์เกษตรกรทั่วไปได้รับประโยชน์ตามวัตถุประสงค์ของโครงการมากถึง 3,221 ราย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ยังได้กล่าวว่ามติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 7 พฤศจิกายนที่ผ่านมาที่เห็นชอบในหลักการมาตรการรักษาเสถียรภาพราคาข้าวเปลือกปีผลิต 66/67 และได้อนุมัติกรอบวงเงินงบประมาณรวม 1,601.96 ล้านบาท เพื่อดำเนินโครงการสินเชื่อชะลอการขายข้าวเปลือกนาปี ปีผลิต 66/67 นะคะ และโครงการสินเชื่อเพื่อรวบรวมข้าวและสร้างมูลค่าเพิ่มโดยสถาบันเกษตรกรปีผลิต 66/67 ซึ่งทั้งสองโครงการนี้เป็นมาตรการรักษาเสถียรภาพราคาข้าวเปลือก ปีผลิต 66/67 วงเงินรวม 55,038.96 ล้านบาทนะคะ โดยแบ่งเป็นวงเงินสินเชื่อ 44,437 ล้านบาท และวงเงินจ่ายขาด 1,601.96 ล้านบาท นอกจากนี้นะคะ คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบตามที่คณะกรรมการบริหารและจัดการข้าว หรือนบข.เสนอมาตรการให้เงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ 1,000 บาท ภายใต้โครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีผลิต 66/67 วงเงิน 5.6 หมื่นล้านบาท โดยมีกลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกข้าวเป้าหมายอยู่ที่ 4.68 ล้านครัวเรือน ที่ผ่านการขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี 66/67 กับกรมส่งเสริมการเกษตร โดยให้เงินช่วยเหลือรายละ 1,000 บาท กับเกษตรกรครัวเรือนละไม่เกิน 20 ไร่ หรือครัวเรือนไม่เกิน 20,000 บาทนะคะ มาตรการเหล่านี้เป็นการช่วยเหลือพี่น้องชาวนา และเป็นการรักษาเสถียรภาพราคาข้าวเปลือก เพื่อให้พี่น้องเกษตรกรรวมทั้งสถาบันเกษตรกร ได้ชะลอการขายข้าวเปลือกเอาไว้ก่อน เพื่อรอราคาไม่ต้องรีบขายไปพร้อมกัน จะทำให้ราคาข้าวตกต่ำซึ่งกระทรวงเกษตรให้ความสำคัญกับการยกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องเกษตรกรให้ดีขึ้นทั้งด้านรายได้และการยอมรับของสังคม การเพิ่มรายได้เกษตรกรจะต้องมีความเข้าใจในเรื่องตลาดนำ มีความรู้เชิงธุรกิจ เรียนรู้และเข้าถึงนวัตกรรมเทคโนโลยีสมัยใหม่ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตสินค้าเกษตร ตลอดจนการสร้างความเข้มแข็งให้กับพี่น้องเกษตรกรก็เป็นเรื่องสำคัญนะคะ กลไกที่จะช่วยให้เกษตรกรรวมกลุ่มได้เข้มแข็งคือขบวนการสหกรณ์ดังนั้นสหกรณ์จะต้องมีความเข้มแข็งเพื่อ เป็นที่พึ่งของพี่น้องสมาชิกสหกรณ์และเกษตรกรต่อไป ทั้งนี้นะคะ จังหวัดพะเยามีสถาบันเกษตรกรที่ดำเนินการรวบรวมข้าวเปลือกในฤดูการผลิตจำนวน 11 แห่งและมีสหกรณ์การเกษตร 4 แห่ง เข้าร่วมโครงการสินเชื่อชะลอการขายข้าวเปลือกนาปี ปีผลิต 66/67 ซึ่งก็ได้แก่สหกรณ์การเกษตรแม่ใจจำกัด สหกรณ์การเกษตรเมืองพะเยาจำกัด สหกรณ์การเกษตรจุนจำกัด และสหกรณ์การเกษตรบ้านร่องซ่านจำกัดนะคะ ผลการรวบรวมข้าวที่เข้าร่วมโครงการตามมาตรการสินเชื่อชะลอการขายข้าวเปลือกนาปีจำนวนเงินกู้ 204,604,800 บาท ผ่านธกส.นะคะ ได้รับการสนับสนุนค่าฝากเก็บและรักษาคุณภาพข้าวเปลือกผ่านสหกรณ์รวม 25,654,350 บาท โดยเป็นค่าเก็บรักษาข้าวเปลือกของสหกรณ์ 900 บาท และเกษตรกรได้รับเงิน 8,551,450 บาท ซึ่งมีจำนวนสมาชิกสหกรณ์และเกษตรกร ทั่วไปได้รับประโยชน์ตามวัตถุประสงค์ของโครงการ 5,722 ราย ที่ได้นำข้าวเปลือกมาจำหน่ายและเข้าร่วมโครงการผ่านสหกรณ์การเกษตรทั้ง 4 แห่งนะคะ อัปเดตข่าวดีวันนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ลงพื้นที่จังหวัดพะเยามอบเงิน 25.6 ล้านบาท ตามมาตรการช่วยเหลือชาวนาผู้ปลูกข้าวปีผลิต 66/67 นะคะ อัปเดต 17 กุมภาพันธ์ 2567